สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูแดงมีเพลงจะมาฝากเด็กๆนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเด็กๆทุกคนร้องได้นะคะเพลงนี้ สวัสดีวันนี้มาพบกันสุขใจพันฉันได้พบเจอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีวันนี้มาพบกันสุขใจพันฉันได้พบเจอ โอลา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  โอลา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  ค่ะคุณครูแดงนะคะวันนี้คุณครูแดง จะมาสอนเด็กๆฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการฝึกลากเส้นลีลามือนะคะการฝึกลากเส้นลีลามือเราจะมีทั้งหมด13เส้นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆลากเส้น อะไรคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจำได้นะคะในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูแดงให้เด็กๆลากเส้น ตรง เส้นตรง เส้นตรงนะคะ เด็กๆทุกคนคงจำได้นะคะแต่ในสัปดาห์นี้คุณครูแดงจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เส้นเฉียงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ในการจับดินสอ คุณครูแดงก็จะให้เด็กๆได้ฝึกการจับดินสอก่อนนะคะ เราจะใช้ดินสอในการจับดินสอเราจะใช้2นิ้วนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้ เด็กๆจับดินสอขึ้นมาได้เลยค่ะเด็กๆเอาดินสอลาก ด้านบนด้านขวาลากลงมาด้านล่างทางซ้ายมือนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆมาเริ่มเลยค่ะ คุณครูแดง เตรียม ตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูในสมุดแล้วนะคะ เด็กๆจับดินสอเลยค่ะลูก เด็กๆเอาดินสอจิ้มตรงมุมด้านขวา แล้วลากลงมา มุมด้านซ้ายด้านล่าง ตัวที่สองแต่ตัวที่สองคุณครูจะไม่มีเส้นให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆลากเอง คุณครู จุดไว้ให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆลากจากด้านบนลงมาหาด้านล่างนะคะเด็กๆลากเลยค่ะลูกเด็กๆเอาดินสอจิ้มมุมด้านบน แล้ว ลากลงมาหามุมด้านล่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทุกคน ทำได้สวยงามไหมคะเด็กๆทุกคนต้องทำให้เสร็จนะคะพอเด็กๆทุกคนทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้ในไลน์กลุ่มให้คุณครูได้รับชมด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆคงจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ เด็กๆไปข้างนอกเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเพื่อที่จะป้องกันเชื้อไวรัสนะคะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆต้องล้างมือทุกครั้งนะคะคุณครูแดงหวังว่าเด็กๆทุกคนคงมีความสุขในการทำงานนะคะ วันนี้คุณครูแดงก็มีเพียงแค่นี้ บ๊ายบายเด็กๆทุกคน